สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย
ครับในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่เวียนมาถึง กระผมนายณัฐกฤษเผือกผ่องผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมหาสารคาม พร้อมคณะผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดมหาสารคาม ขออำนวยอวยพรมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามที่รักทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง สำหรับผู้ที่เป็นเยาวชนและลูกหลานทั้งหลายขอให้ห่างไกลยาเสพติดห่างไกลอบายมุข หรือสิ่งผิดกฎหมายทั้งปวง จงได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดาครูอาจารย์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติสืบต่อไป สุดท้ายนี้ กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พระบรมธาตุนาดุล พระประธานกันทรวิชัย ศาลหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลก ตลอดจนพระบุญญาบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลให้ทุกท่านประสบแต่ ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศ สรรเสริญเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย และสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน